สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนบ้าน ยูทูป ครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองทุ่มสิบห้านาทีโดยประมาณครับ ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับท่านที่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสามฟังครับ ก่อนที่ท่านจะ ได้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสสี่โดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้านี้ สำหรับวันนี้ก็มาบอกทุกคนทุกท่านก็อย่าลืมอัปเดตแอปเป๋าตังนะครับ ล่าสุดนะครับ แอปเป๋าตังได้มีการพัฒนาเวอร์ชั่นเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดขณะนี้ เป๋าตังเป็นเวอร์ชั่น สิบเอ็ดจุดสองสี่จุดศูนย์ นะครับซึ่งเขาอัปเดตตั้งแต่วันที่ สิบแปด มกราคม หกห้า เวอร์ชันนี้ก็รองรับ การใช้งานคนละครึ่งเฟสสี่รองรับการใช้งานเราเที่ยวด้วยกันสำหรับโครงการเที่ยวนะครับของรัฐบาลที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ สำหรับผู้ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสามอยู่แล้วนะครับก็อัปเดตไปรอรอ แต่อย่างไรก็ตามเท่าที่อัปเดตแล้วนะครับ ก็ยังไม่เห็นกุ่น ก็ยังไม่เห็นกด ก็ยังไม่เห็นปุ่มกดยืนยันรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสี่นะครับ ก็คาดว่าจะมีการอัปเดตอีกอยู่นะหลังจากนี้ไปก็เหลืออีกสามวันจะถึงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับก็คือสามสิบ สามสิบเอ็ด แล้วก็ตัววันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เลยคิดว่า คิดว่าน่าจะมีการอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดกว่านี้อีกแต่อย่างไรก็ตามท่านก็อัปเดตเวอร์ชันนี้ไว้ก่อนนะครับหลังจากนั้นถ้ามีข่าวเกี่ยวกับ การอัปเดตเป๋าตังเป็นเวอร์ชันใหม่กว่า สิบเอ็ดจุดสองสี่จุดศูนย์ ก็จะแจ้งข่าวให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับรู้รับทราบนะครับเพื่ออัปเดตนะครับพออัปเดตแอปเป๋าตังแล้วก็จะ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยท่านผู้ชมที่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสามอยู่แล้วนะก็จะกดเข้าแอปเป๋าตังเลยก็จะมีปุ่มยืนยันการกดรับสิทธิ์เฟสสี่ก็จะกด พอกดยืนยัน รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสี่ท่านก็สามารถกดใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสสี่ได้ตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าเป็นต้นไปนะครับซึ่งวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าเนี่ยจะมีเงินเข้าแอปเป๋าตังให้ท่าน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ และยังมีกติกาพิเศษพิสดารออกมาด้วยนะครับว่าสำหรับท่านใดที่ได้เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสามนะครับหากท่านไม่ใช้สิทธิ์ เดือนกุมภาพันธ์นี่เขาไม่เริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นไป หนึ่งถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นี่ถ้าท่านไม่ใช้สิทธิ์ หนึ่งครั้งอย่างต่ำหนึ่งครั้งถ้าท่านไม่ใช้สิทธิ์ ภายในวันที่ยี่สิบแปดมกราคม หกห้า อ่าถึงวันที่ยี่สิบแปดมกราคมหกห้าเวลา สี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีถ้าท่านยังไม่ใช้สิทธิ์เขาจะตัดสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นใครที่กดยืนยันรับสิทธิ์แล้วหนึ่งถึงยี่สิบแปดมกราคมกุมภาพันธ์หกห้านะครับหนึ่งถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์หกห้าต้องใช้สิทธิ์อย่างน้อยหนึ่งครั้งจึงจะไม่โดนตัดสิทธิ์นะครับ ซึ่งใครไม่ใช้สิทธิ์เลยตลอดทั้งเดือนหนึ่งถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์หกห้าวันที่หนึ่งมีนาคมท่านจะโดนตัดสิทธิ์เพราะ ไม่ใช้สิทธิ์ภายในระยะเวลาที่กำหนด คือเขากำหนดไว้ภายในไม่เกิน ยี่สิบแปด กุมภาเวลา สี่ทุ่มห้าสิบเก้า นาทีนี่ ถ้าเกินเวลานี้ไปเขาตัดสิทธิ์ เขาจะเอาสิทธิ์คนที่ไม่ใช้สิทธิ์ไปลงทะเบียนใหม่ ให้คนกลุ่มที่ไม่ได้รับสิทธิ์ลงทะเบียนเอาใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นต้องทราบข่าวนี้ไว้ด้วยนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะถึง ขั้นตอนการโดนตัดสิทธิ์นะครับ ก่อนที่ท่านจะใช้ได้เนี่ยท่านต้องอัปเดตเป๋าตังก่อนนะครับ เอาตอนนี้ก็อัปเดตได้แล้วนะครับ เป็นเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดสองสี่จุดศูนย์ ถ้ามีข่าวว่าเขามีจะเขาจะมีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่กว่านี้อีก จะขึ้นข่าวให้ทราบอีก แล้วก็อัปเดต เมื่อท่านอัปเดตแล้ววันที่หนึ่งท่านก็กดปุ่มเข้ายืนยันการรับสิทธิ์ ยืนยันการรับสิทธิ์เสร็จ ก็จะใช้สิทธิ์ครั้งแรกเลยก็ได้นะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่หนึ่งถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ท่านควรจะใช้สิทธิ์หนึ่งครั้ง จึงจะไม่โดนตัดสิทธิ์นะครับ อ้าวก่อนจะใช้สิทธิ์ก็เติมเงินเข้าแอปเป๋าตังก่อนนะครับ แต่ว่าก่อนจะถึงขั้นนั้นต้องอัปเดตก่อนนะครับ ถ้าหากว่ามีเวอร์ชั่นใหม่กว่า สิบเอ็ดจุดสองสี่จุดศูนย์ เมื่อไหร่ก็จะทำคลิปแจ้งรออัปเดต จึงจะรองรับการใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสสี่ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ